เก่งนะ เก่งนะ หนูเก่งไหม ฮะ เก่งไหม เออ อืม อืม เมื่อกี้เป็นไร หนูจะบอกว่าขี้เหรอ จะบอกว่าขี้ออกมาเหรอ เมื่อตะเกียะ ที่งอแงงอแงเมื่อตะเกียะ หนูจะบอกว่าหนูขี้เหรอ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้หนูหน่อยเหรอ ไม่มีใครสนใจหนูเลย เหรอ ใช่ไหม <laughs> อืม อะ อืม ไม่มีใครสนใจหนูเลยเหรอ ใช่ไหม เม้มปากเลย เม้มปากเนี่ย เม้มปาก ฮะ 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 ดิ้นเข้าไป ดิ้นเข้าไป ตัวจะยาวเมตรหนึ่งแล้วมั้ง ยืดใหญ่แล้วลูก ฮะ โอ้โห โอ้โห ไม่เหนื่อยแล้วไง ไม่เหนื่อยเหรอ ฮะ ไม่เหนื่อยเหรอครับ ไม่ยอมนอนตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเราอะ โอ้ ตั้งแต่แม่กลับมาเลยนะ หนูยังไม่นอนเลยนะ สุดยอดไปเลยลูก สุดยอดไปเลย ก็หนูสุดยอดจริงๆอะ สุดยอดจริงๆ ฮะ สุดยอดจริงๆเลย ฮะ อือ เออ ใช่ เก่งสุดเลย เก่งสุดเลย ใช่ไหม เก่งสุดเลยเราอะ <laughs> เก่งที่สุดเลย ไง ไม่ง่วงเลยเหรอเนี่ย ไม่ง่วงเลยเหรอ อยากจะเล่นเหรอ ฮะ จะเล่นเลยเหรอ อืม เก่งมากเลย อยู่จนกินนมรอบหน้าเลยเนาะ เอ้ยเอ้ย อยู่จนกินนมรอบหน้าเลยนะ โอ้โห เปิดเพลงเหรอ ให้พ่อเปิดเพลงเหรอ หนูจะร้องตามเหรอ เอาไหม เปิดเพลงไหม ร้องตามไหม โอ้โห เปิดเพลงแล้วร้องตามไหม พ่อเปิดเพลงให้หนูฟังหน่อย เปิดเพลงให้หนูฟังหน่อย หนูจะร้องตาม เออ หนูจะร้องตามแล้วนะเปิดเพลงให้หนูฟังหน่อย โอ้ เพลงอะไรดีลูกเอาเพลงอะไรดี <laughs> เอาเพลงอะไรดี
อะไร
พ่อหาเพลงให้ฟังสิ
อะไรเนาะ เสียงดัง เออเออ เออเราร้องแล้วเราสนใจหนูหน่อย
นี่ไงก็กำลังหาเพลงให้ฟัง ฟังเพลงไหม ฟังเพลง ฟังเพลง ฟังเพลง
ใครจะมาปรึกษาให้ฉันแก้ปัญหา จะไปอยากอะไรอยากให้ช่วยก็บอก
ร้องเพลงไง ร้องเพลง
ใครนั้นมีปัญหาเรื่องความรักแบบไหน ฉันนั้นเซียนพอๆกับพี่อ้อยพี่ชอต
ร้องเพลงร้องเพลง
เขา ไม่แคร์เราก็ไม่ต้องสนใจเขาไม่ดีเราก็แค่ไปหาใหม่เรื่องความรักจะไปยากอะไรก็ง่ายแค่นี้เองเก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่นเก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหนเก่งเหลือเกินไปสอนความรักให้ใครแต่เรื่องตัวเองไม่รอดสักทีเก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่นเก่งเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องของเขาเก่งเหลือเกินทำไมแล้วฉันยังเหงาสุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกที
โอ้ย นิ่งเลย
เก่งเหลือเกินไม่รู้เรียนมาจากไหน โดยบังเอิญเกินจนเราจะไหว ก็เหมือนเดิมไม่มีคนบอก
โอ้ยเม้มปากเม้มปาก
เหงาเหมือนเคยไม่มีคนคุย
โอ้ยตดนี่เอง
ปรึกษาสักทีแต่ปงแต่แฟนตัวเอง